อ่าสวัสดีครับพ่อสอ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ เมื่อนี้จะมีแนวทางของอไม่อยากดังนะครับ แนวทางเพื่อนบ้านนะครับ มาฝากพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าแหละครับ ขอถามความนิดนึงนะครับงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะครับ อไม่อยากดังก็หลุด อาจารย์อื่นๆก็หลุดคือกันครับ มันเบิ้ลนะครับ มันเบิ้ลเมื่อนี้ก็คาดว่าว่าน่าจะหลุดนะครับ อาจารย์เพิ่นก็มั่นใจคือเก่านะครับ เพราะว่าตัวเลขเมื่อเฮ็ดออกมาแล้วอาจารย์เพิ่นก็บอกว่ามั่นใจเนาะ
อ้าวเสยอยู่นี่
พศก็เลยว่ามั่นใจคือกันเพราะอาจารย์เพิ่นบอกมาอย่างสั้นนะครับ ตัวเลขก็มีเขามีหลุดเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ผิดถูกก็อย่าว่ากันครับทางช่องก็เป็นแต่เพียงสื่อกลางที่นำเสนอนะครับพศก็เป็นผู้นำเสนอให้นะครับพอเพิ่นให้มาแล้วก็มานำเสนอให้ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งครับผิดถูกก็อย่าว่ากันครับ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับเอาเตรียมสมุดปากกาเลยครับ
เขียนสมุดปากกาเลยครับพี่น้อง
เเขียนหัวข้อเลยครับ ตำลาวนะครับ อไม่อยากดังนะครับ ก็เคยเข้าติดต่อกัน แต่ว่าก็มาหลุดติดต่อกัน ก็บ่เป็นหยังนะครับ
จ้า
เมื่อนี้วันที่สิบห้านะครับสิบห้ามคหกแปดนะครับ
มื้อนี้แก้มือ
เขียนตามพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เขียนตามนะครับ หกสาม
หกสาม
ห้าแปด
ห้าแปด
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
สองห้า
สองห้า
สามสี่
สามสี่
สองสาม
สองสาม
หกเจ็ด
หกเจ็ด
ห้าหก
ห้าหก
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
สี่ห้า
สี่ห้า
ทั้งหมดก็มีตัวเน้นตัวนักอยู่หาหางนะครับ
ทั้งหมดเพิ่นมีจักหางค่ะพศ
ทั้งหมดนี่สิบหางครับ
สิบหางโอ้มื้อนี้มีสิบหางเนาะเพิ่นบ่มีวิ่งบ่พศ
สิบหาง เมื่อนี้มีสิบหาง บ่เพิ่นบ่ถนัดว่าซั่นบ่ถนัดวิ่งว่าซั่นครับ
อ๋อ ค่ะ
เพิ่นก็เลยบ่ได้ให้มาเลขวิ่งเลขนั่นเนาะครับ
จับคู่ให้เลยเนาะค่ะ
จับคู่ให้เลยนะครับ
ค่ะ ขอตัวเน้นค่ะบัด
เพราะว่า ตัวเน้นนะครับ หกสาม
หกสาม
ห้าแปด
ห้าแปด
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
สามสี่
สามสี่
หกเจ็ด
หกเจ็ด
ครับเพิ่นเน้นให้หาหางครับ
มีเน้นที่สุดมีบ่พศหรือเสมอ
เสมอกันนะครับ
ค่ะ
เน้นเสมอกัน หกสามห้าแปดสี่เจ็ดสามสี่หกเจ็ด ก็ พูดถึงว่าตัวเลขก็งามอยู่มือนี่เนาะ พี่น้องก็ลองไปพิจารณาเบิ้งนะครับเอาเดี๋ยวทวนอีกเทื่อนึงเนาะ
ค่ะ
ทวนอีกนิดนึงนะครับพี่น้องอย่าเฝ้าไปใส่เด้อครับ จับคู่สองตัวนะครับ มีหกสาม
หกสาม
ห้าแปด สี่เจ็ด สองห้า สามสี่ สองสาม หกเจ็ด ห้าหก เจ็ดแปดและสี่ห้านะครับแต่คิดว่ากับพี่น้องคือสิท่านอยู่เนาะครับ
ค่ะ
ตัวเน้นตัวหนักนะครับตัวเน้นตัวหนักคือเน้นๆเลยหาหางครับ หกสามห้าแปด สี่เจ็ดสามสี่แล้วก็หกเจ็ด นะครับ มักชอบก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ้งครับ บ่มักบ่ชอบกับพานคือว่าล่ะครับตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะครับ โชว์ตัวเลขมันบ่ครับ
ค่ะ
นะ ดูตัวเลขก่อนนะครับ เอาไปทางนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมาทางนี้ก็ได้เดี๋ยว
คือมืดแต่ว่า
เห็นบ่ เอาทางนี้
ตัวเพิ่นเน้นน่ะตัวขีดเส้นใต้เนาะครับแม่นบ่
แม่นตัวขีดเส้นใต้ที่เพิ่นเน้นให้ ตามนั่นแหละตามที่เพิ่นขีดเส้นใต้ให้แหละพี่น้องไปวงกลมเอาก็ได้ถ้ามักวงกลมนะครับ เอาทางนี้นะครับ ตัวเน้นตัวหนักที่ขีดเส้นใต้นะครับ ตัวเลขของอาจารย์ว่าอยากดังมันก็มีตัวเน้นตัวหนักนะครับที่เพิ่นเน้นให้มากก็มีอยู่หาหางครับ มีหกสาม ห้าแปด สี่เจ็ด สามสี่และหกเจ็ดอันนี้เป็นตัวเน้นตัวหนักครับที่เพิ่นขีดเส้นใต้ให้นะครับ พี่น้องก็ลองเอาไปเปรียบเทียบเบิ่งกับหลายๆอาจารย์เบิ่งเด้อครับมื้อนี้ มักอาจารย์ว่าอยากดังก็ เอาตามอาจารย์ว่าอยากดังนะครับ ถ้ามักตามอาจารย์อื่นเขาก็ไปเปรียบเทียบเบิ่งว่าของอาจารย์ว่าอยากดังไปชนกับเพิ่นบ่นะครับ ลงลงเฮาเอาตัวชนไปไปจับก็ได้ครับเอาตัวชนไป พิจารณาเอาก็ได้ เพราะว่าเด็กเพิ่นมีอยู่ สิบหางเนาะครับ แต่เพิ่นก็เน้นให้หาหาง ทั้งสิบหางก็มีหกสามห้าแปดสี่เจ็ด สองห้าสามสี่สองสามหกเจ็ด ห้าหก เจ็ดแปดแล้วก็สี่แปด บางคนหน่อยว่าอ้าวคือมีตัวเก่าเนาะ เด็กมันออกตัวเก่าได้ครับบ่เป็นหยังนะครับ
เพิ่นบอกบ่พศเพิ่นมั่นใจหลายปานใดจ้า
แล้ว ว่าพื้นความมั่นใจของอาจารย์เพิ่น ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์คือเก่าครับ
โอ้อาจารย์มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ อืมคือเพิ่นเฮ็ดออกมาเพิ่นก็มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
ครับ
เต็มร้อย
ครับเต็มร้อยทุกครั้งนะครับอาอาจารย์เพิ่นเป็นจังซั่นครับ พี่น้องก็เอาไปพิจารณาเอาครับ โอเคเนาะ เอาเดี๋ยวช่วย
งบหน่อยทุนหน่อยพศ
อ่างบหน่อยทุนหน่อยบ่ครับ
ค่ะ
งบหน่อยทุนหน่อยก็มี หกสามห้าแปด สี่เจ็ดสามสี่หกเจ็ด มีหาหางครับงบหน่อยทุนหน่อยครับเอาตามที่เพิ่นเน้นก็ได้ครับ
ย้ำอีกรอบเลยครับ
หกสามห้าแปด สี่เจ็ด สามสี่แล้วก็หกเจ็ด
หน่อยๆกว่านั้นบ่มีมันบ่ครับพศ
หน่อยก็นี่บ่มีครับนอกจาก
ส่วน ส่วนตัวพศมักตัวใดครับ มักเดี๋ยวหน่อยครับ
ว่าเพื่อนให้พ่อสอมักบ่
ครับ
มักหกเจ็ดกับห้าแปด
ครับหน่อยๆสำหรับส่วนตัวพศนะครับ
ครับอันนี้ชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ
เพิ่นมั่นใจหลายปานใดครับพศจักเปอร์เซ็นต์ครับ
ว่าเพื่อนผู้เพิ่นมักผู้เพิ่นเฮ็ดนั่นเพิ่นมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
สำหรับตำลาวเนาะพศ
ครับสำหรับตำลาวของอาจารย์ว่าอยากดังครับ แต่ว่าพศ ชอบเป็นการส่วนตัวคือห้าแปดกับหกเจ็ดนะครับ
ครับ
ค่ะ ขอเบิ่งตัวเลขค่ะพศ
อ้าวพี่น้อง เอฟ ซี เอาถ่ายคลิปถ่ายคลิปเอาทั้งนี้ก่อนเด้อเอา แคปหน้าจอเลยเด้อพี่น้อง
อืม อืม ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับโอเคครับ
ตัวถิ่มพอดีเจ้า เดี๋ยวให้ภาพนิ่งนะ